เปิดสูตรธุรกิจเงินล้านกับหลัก แปดสิบ ยี่สิบ โฟกัสที่จุดทำกำไรสูงสุดค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรธุรกิจมาจากแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสินค้า หรือบริการที่ขายดีที่สุดค่ะ นี่คือหลัก แปดสิบ ยี่สิบ หรือ Pareto Principle ที่ช่วยให้ธุรกิจโตเร็ว โดยไม่ต้องทำงานหนักขึ้น สาม วิธีใช้หลัก แปดสิบ ยี่สิบ ให้ธุรกิจทำเงินล้าน หนึ่ง วิเคราะห์ว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้ากลุ่มไหน สร้างรายได้สูงสุด โฟกัสการตลาดไปที่กลุ่มนี้ค่ะ สอง หาสินค้าหรือบริการที่ทำกำไรสูงสุดแล้วขยายต่อ สินค้าบางตัวขายดีแต่ไม่มีกำไร ลองปรับราคาหรือเน้นตัวที่ทำกำไรได้จริง สาม ตัดสิ่งที่ไม่สร้างมูลค่า ลดเวลาหรืองบประมาณกับงานที่ไม่ได้ผล เช่น แพลตฟอร์มหรือโฆษณาที่ไม่ทำให้ยอดขายเพิ่ม ธุรกิจที่เข้าใจหลัก แปดสิบ ยี่สิบ ใช้เวลาน้อยลง แต่ทำกำไรได้มากขึ้น กดเซฟคลิปนี้ไว้ดูซ้ำได้เลยค่ะ